มีงานสนใจติดต่อนะครับเลขเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างฉากแล้ว
ใจ พี่ โอ้ใจนี้ขอมีดวงเด
แหมี
ย
มา
เล่น
ว
แปลกๆเลยนะ
เล่นเสียงร้องหน่อย
หญิงอื่น ไม่แลเดียวรักเดียวก็เพียงแต่เธอ
วันหัวใจนั้นจึงแสนราดลา
นี่คือพระเอกนละสิทธิ์นารายณ์นะครับ
รักครั้งแรกที่ได้เจอ รักเธอยิ่งกว่าสิ่งใด
ขอ หน่อย อย่าให้คอยเสียจน นานไป
คอยหน่อยไม่ได้เหรอ
หอมหน่อยจะได้ไหม เปิดใจ ไหม พี่จอ
ช้า ก่อน อย่าใจร้อนคิดเป็นคู่ครอง
นางเอกเพชรชมพูครับท่านผู้ชม
กลัวว่า จะขอ
และก็ที่สายไปสายมานี่คือพระเอกนละลูกพระนารายณ์
ของพี่ นั้นมีหรือเปล่า
แฟนมีและจะมาทำไมเชื่อใจพี่จริงนะเจ้า
เชื่อคำเขาที่มีเราว่าเขารักเราไม่ ลวง
นี่ไปหัดเต้นมาจากพาหุรัตเลยนะครับเนี่ย นางเอกเพชรชมพูและก็พระเอกนละลูกพระนารายณ์
ใจ พี่
ยังไงเหรอ
โอ้ใจนี้ขอมีดวงเดียว
จริงๆนะ
หญิงอื่น ไม่แลเดียวรักเดียวก็เพียงแต่เธอ
ชะเอ้าชะ
ไว้ วัน โอ้ใจนั้นจึงแสนเลิศเลอ รักครั้งแรกที่ได้เจอ รักเธอยิ่งกว่าสิ่งใด
หอม
ทะลึ่ง
หน่อย อย่าให้คอยเสียจนนานไป
อะไรเนี่ย
หอมหน่อย จะได้ไหม เปิดใจ มาให้
เอวเนี่ยนะ
พี่จอ
ช้า ก่อนอย่าใจร้อนคิดเป็นคู่ครอง กลัวว่าเจ้าของของพี่ นั้นมีหรือเปล่า
แฟนมีแล้วจะมาทำไมเชื่อใจพี่จริงนะเจ้า
เสื้อคำเขาดีไม่เราก็เขารักเราไม่ ลวง อย่าให้รู้นะว่าไปเจ้าชู้อย่างนี้กับใคร
ไม่มีหรอก ถึงพี่จะเป็นชาย มีจิตใจสี่ห้องแต่ก็มีดวงใจเพียงดวงเดียวที่รักแต่เจ้า
จริงเหรอสี่ห้องเนี่ยไม่ใช่แบ่งเป็นห้องห้องนะ
พี่รักแต่เจ้าเพียงผู้เดียวแต่ความรักก็ส่วนความรัก ความแค้นก็ส่วนความแค้นพี่เนี่ยโมกผา จะตามไปฆ่าไอ้หลวงสำแดง เพราะ มันฆ่าพ่อฆ่าแม่ของเรา
ในเมื่อเป็นความคิดเห็นของพี่โมกผาเกสรเองน่ะก็ไม่คงห้ามไว้หรอกจ้า
ให้เจ้ารอพี่อยู่ตรงนี้นะ
แต่ยังไงอ่ะพี่ต้องสัญญานะว่าจะต้องมาหาเกสร
ลาพี่โบกมือลาแม่แก้วตาพี่ขอลาก่อน
มาหาน้องด้วยนะ
ลาพี่โบกมือลาแม่แก้วตาพี่ขอลาก่อน ไม่นานหรอกแม่งามงอนจะกลับย้อนมาหา จงรอ ใจข้าต้องมั่นคงจะซื่อตรงไม่หลงลวงล่อ
กลับมาหาน้องนะ
ใจ ข้าต้องมั่นคงจะซื่อตรงไม่หลงลวงล่อ จะตามพี่ข้าตัดคอวันนี้ละนอไอ้หลวงสำแด
โมกผาจะตามไปฆ่าเจ้าหลวงคำแดงผู้ซึ่ง
ง
แล้วกลับมาหาน้องนะ
กบฏบ้านเมืองฆ่าพ่อและแม่เขา หลังจากได้ยึด